ครับในคราวที่แล้วนะครับพูดถึงเรื่องของอันดามันเหนือ นะครับ นิสิตคงจะเห็นแล้วนะว่าเขามีแนวคิดในการ พัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่พม่าเนี่ยยังไงบ้างนะไทยไปลงทุนคนท้องถิ่นมีส่วนร่วมยังไงนะครับผลกระทบสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างนะครับลองดูนะนะครับทีนี้ก็ในส่วนของ อันดามันเหนือนะครับนะก็ดูในแผนที่นะว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับเกาะเซเดจีนะตรงกลางนะครับทีนี้นิสิตลองมองลงลงมาทางด้าน ขวาล่างก็จะเห็นเกาะช้างเกาะพะยามนะครับเกาะช้างนี่คนละที่กับเกาะช้างที่จังหวัดตราดนะครับนะอันนั้นอยู่จังหวัดตราดอันนี้เกาะช้างจังหวัดระนองคนละที่กันนะมีเกาะพะยามนะครับนะเป็นสถานที่ปลูกมะม่วงหิมพานต์ที่คนท้องถิ่นเรียกว่ากาหยูด้วยนะครับทีนี้ เกาะช้างเกาะพะยามเนี่ยเราก็ คงพอรู้จักบ้างนะขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือก็จะเป็นหมู่เกาะนะครับที่เป็นอันดามันเหนือที่เป็นที่ท่องเที่ยวที่เราได้ดูในวิดีโอนี้แหละนะครับนะ นะครับอันนี้ก็ เรื่องของวิดีโอที่เราได้ดูไปในคราวที่แล้วนะครับโอเคครับก็ วันนี้ก็เข้าสู่เรื่องสุดท้าย นะครับ นะตอนสุดท้าย นะตอนที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายของการเรียนวิชามนุษย์กับสิ่งแวดล้อม นะครับเราเรียนมาแล้ว ยี่สิบสาม เรื่องนะครับวันนี้เรื่องที่ ยี่สิบสี่ นะครับเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเกาะกูด นะครับก็เป็นรายการแบกเป้เที่ยวคนเดียวนะครับรายการเดียวกันกับที่เราได้ดูเรื่องของภูกระดึงไปนะนะครับนิสิตลองดูนะครับว่าการท่องเที่ยวช่วงที่ที่เกาะกูดในช่วงสงกรานต์นะครับช่วงเทศกาลเนี่ยนะที่พักรองรับไม่ไหวเนี่ยชาวบ้านเขารับมือยังไงนะครับนะ การขนส่ง นะครับ นะจะไปเที่ยวเกาะกูดนะครับนะมี ปัญหาอะไรบ้างนะครับนะ ที่พักนะครับชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงนะครับ ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ถ้ามีโอกาสนิสิตก็ลองไปเที่ยวดูบ้างนะครับเกาะกูดนะครับก็ คิดว่าตอนนี้นะครับเรื่องของเกาะกูดคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนิสิตดูในวิดีโอก็จะ สื่อได้ครบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับก็ลองสรุปเป็น เนื้อหาของเราเองดูนะครับ ทีนี้ก็ พูดถึงเรื่องการสอบ นะครับนะ เกริ่นมาหลายครั้งแล้วนะครับวันนี้ก็พูดอย่างจริงจังนะครับก็ ข้อสอบนะครับ นิสิตสามารถดาวน์โหลดข้อสอบได้จากเว็บไซต์รายวิชานะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับแล้วผมก็จะส่งตัวข้อสอบให้กับนิสิตโดยตรงอีกทางหนึ่ง คือใน อีเมลนะ Gmail นะครับ Gmail ของนิสิต คำว่า Gmail ของนิสิตก็คือที่เป็น เค ยู Mail นะเป็นชื่อ ของนิสิตแล้วก็จุดนะ dot dot นามสกุลตัวย่อนะครับแล้วก็ at ku dot th นะครับ ให้นิสิตเข้าไป โหลดข้อสอบจากอีเมลมามาทำแล้วก็ส่งกลับเข้ามา ในอีเมลเดิมนะครับส่งมาที่ พุทธพร ดอท s at ku dot th นะครับอีเมลจะอยู่ในตัวข้อสอบนะนะครับ นิสิตพยายาม Copy อีเมลมาส่ง นะหรือว่าถ้านิสิต จะ reply นะครับตอบกลับมาในอีเมลนั้นเลยก็ได้นะครับที่นิสิตได้รับ ตัวข้อสอบนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดในการ ใส่ที่อยู่อีเมลนะบางคนพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกตกตัว R นะพิมพ์ตัว U เป็นตัว A อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งไม่ถึงนะครับ นะ วิธีนี้ก็ได้นะไม่ซีเรียสนะครับขอให้ส่งมาแล้วผมได้รับพอผมได้รับแล้วผมจะตอบกลับนิสิตทันทีนะครับว่า ได้รับข้อสอบของนิสิตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าไม่เกินหนึ่งวันหลังจากนิสิตส่งมานะครับก็จะตอบกลับให้นะครับ นะถ้ามีปัญหาอะไรก็จะตอบกลับมาบอกให้แก้ไขอะไรยังไงนะครับนะ การทำข้อสอบนะครับข้อสอบจะเป็นแบบบรรยายนะครับนะเดี๋ยวนิสิตเห็นข้อสอบก็คงจะทำได้นะนะครับบรรยายมา อย่าสั้นเกินไปนะครับ นะสัก สี่ห้า บรรทัดนะถือว่าพอใช้ได้นะครับ นะข้อละ สี่ห้า บรรทัดนะ นะครับ สามบรรทัดได้ไหมก็พอได้นะครับ ขอให้ตอบให้กระชับ นะครับไม่ต้อง บรรยายอะไรเยอะเป็นหน้าๆนะครับนะเอาเนื้อหาสาระสำคัญแล้วก็ อย่า copy จาก อินเทอร์เน็ตนะค้น Google มาตอบแล้ว Copy มาเลยนะครับนะก็อาจจะมีปัญหาได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนก็ Copy มาจากเว็บเดียวกันมันก็จะดูเหมือนกันแล้วก็จะเข้าใจว่านิสิตลอกกันทุจริตนะครับเพราะฉะนั้นให้เขียนเป็นคำพูดของเรา ดีที่สุด นะครับ นะแล้วก็ ส่งให้ทันตามกำหนดก็คือภายในเที่ยงคืนของวันที่สามสิบ พฤษภาคมนะครับ ก็คือนาฬิกายังไม่ขึ้นเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ นะเวลาส่งอีเมลมาก็จะถือเวลาใน อีเมลสำคัญนะครับยังเป็นวันที่สามสิบพฤษภาอยู่ ถ้าขึ้นเป็นวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภา นะครับโดยพลการโดยไม่มีเหตุผลสมควรนะครับก็จะโดนหักคะแนนนะนะส่งช้านะครับนะครับก็ขอให้นิสิตนะครับตั้งใจทำข้อสอบทุกวิชาที่นิสิตลงทะเบียนในเทอมนี้นะครับ นะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบนะครับแล้วก็ขอบคุณนิสิตทุกคนที่สนใจนะมาเลือกวิชานี้มาลงทะเบียนเรียนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะก็ มีอะไรก็สามารถนะติดต่อกันได้นะครับทางอีเมลทาง Facebook นะครับ นะก็แล้วแต่สะดวกนะครับนะแล้วก็นิสิตที่ จบการศึกษาในเทอมนี้ก็นะก็ยินดีด้วยนะครับนะนิสิตที่ ยังไม่จบการศึกษาเทอมหน้าเทอมต้นหกห้า ก็คงได้เรียน onsite นะหลายๆวิชานะครับนะก็ ตั้งหน้าตั้งตารอกันนะครับนะครับก็ไว้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ